สวัสดีครับนักเรียนครูชื่อ Tiwat Kuanrayaprasit นะครับหรือก็คือครูแบงค์นี่เอง วันนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงเนื้อหาสุดท้ายของบทเรียนที่สามในเรื่องของการคูณและการหารจำนวนนับนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ของเราแล้ว ในวันนี้นะครับเนื้อหาจะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ในบทเรียนของวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณและโจทย์ปัญหาการหารนะครับในบทเรียนนี้ จะเป็นการที่ให้นักเรียนนั้นได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ในการสร้างโจทย์ปัญหาของการคูณและโจทย์ปัญหาการหารนะครับโดยที่การสร้างสรรค์โจทย์ปัญหานั้นจะต้องไม่ผิดแปลกไปจากหลักการทางคณิตศาสตร์นะครับ โดยวิธีการสร้างจะเป็นยังไงนั้นครูจะมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนลองศึกษาตาม และลองสร้างโจทย์ตามคุณครูดูนะครับ ในประโยคสัญลักษณ์แรกครับที่ขึ้นมาบนภาพนี่ก็คือ สี่ร้อยสี่ ครับคูณ สองร้อยสาม เท่ากับจำนวนใด ในเรื่องของหลักการคูณนะครับโจทย์ปัญหาการคูณเราจะรู้กันดีว่า จำนวนด้านหน้านะครับหรือก็คือ สี่ร้อยสี่ ในภาพ นั้นจะมีความหมายว่าเป็นจำนวนกลุ่ม และ สองร้อยสาม นะครับหรือก็คือจำนวนหลังเนี่ย จะมีความหมายว่าเป็นจำนวนสมาชิกของกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหากครูต้องนำประโยคสัญลักษณ์นะครับ นี้เนี่ยมาสร้างโจทย์ปัญหาครูก็ต้องสร้างโจทย์ปัญหาที่ จำนวนกลุ่มเนี่ยเป็น สี่ร้อยสี่ และจำนวนสมาชิกในกลุ่มเนี่ยเป็น สองร้อยสาม นะครับโดยครูจะมีวิธีการสร้างยังไง เราลองมาดูตัวอย่างที่ครูจะสร้างให้ดูกันเลยครับ ประโยคสัญลักษณ์นี้นะครับ สี่ร้อยสี่ คูณ สองร้อยสาม เท่ากับจำนวนใด โจทย์ปัญหาแรกที่ครูลองสร้างขึ้นมานะครับโจทย์ปัญหานี้มีอยู่ว่ามณี ผลิตน้ำองุ่นมา สี่ร้อยสี่ กล่อง แต่ละกล่องเนี่ยใช้องุ่น สองร้อยสาม กรัม มณีต้องใช้องุ่นทั้งหมดกี่กรัม อ่ะจากโจทย์นะครับเราลองมาดูกัน สิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับก็คือมณีเนี่ยต้องใช้องุ่นทั้งหมดกี่กรัมสิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไร สิ่งที่โจทย์ให้มามีสองอย่างนะครับก็คือ มณีผลิตน้ำองุ่นมา สี่ร้อยสี่ กล่อง กับ แต่ละกล่องเนี่ยต้องใช้องุ่น สองร้อยสาม กรัมจากตรงนี้นะครับเราจะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่า จำนวนกลุ่มนะครับ ก็คือองุ่นเนี่ยทั้งหมด สี่ร้อยสี่ กล่อง สมาชิกในกลุ่มนะครับหรือก็คือองุ่นแต่ละกล่องเนี่ยก็คือองุ่น สองร้อยสาม กรัมนะครับจากข้อนี้นะครับ เราก็จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ตามด้านบนเลยครับก็คือ สี่ร้อยสี่ คูณ สองร้อยสาม นั่นเองครับ อ่างั้นมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ลุงชัยขายปลาหมึกราคากิโลกรัมละสองร้อยสามบาท ขายได้สี่ร้อยสี่กิโลกรัม ลุงชัยขายปลาหมึกได้เงินทั้งหมดกี่บาท จากตรงนี้นะครับถึงนักเรียนจะเห็นว่าครูเนี่ยเอาเลขสองร้อยสามขึ้นมาด้านหน้าเลย และสี่ร้อยสี่เนี่ยอยู่ด้านหลัง แต่หากเราเนี่ยวิเคราะห์โจทย์กันดีๆนะครับสิ่งที่ครูเขียนนั้น ก็ยังไม่ค่อยผิดแปลกไปจากเดิมนะครับเราจะสังเกตว่า ลุงชัยเนี่ยขายปลาหมึก ขายราคากิโลกรัมละสองร้อยสามบาทถูกไหม และปลาหมึกที่ขายเนี่ยขายทั้งหมดสี่ร้อยสี่กิโลกรัม เราจะเห็นว่าปลาหมึกที่ลุงชัยขายเนี่ยสี่ร้อยสี่กิโลกรัมเนี่ยจะเป็นจำนวนกลุ่ม ซึ่งกิโลกรัมหนึ่งเนี่ยจะขายได้สองร้อยสามบาทก็หมายถึงสมาชิกของกลุ่ม หรือก็คือเงินที่ได้จากแต่ละกิโลกรัมนะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างครับกับสองโจทย์ที่เป็นตัวอย่างแรกนะครับที่ครูได้ยกตัวอย่างมาเกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหาของ ประโยคสัญลักษณ์การคูณนะครับ อ่ะ งั้น เรามาลองดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ในกิจกรรมเข้าค่ายพักแรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมสองร้อยสามคน แต่ละคนต้องจ่ายค่าที่พักคนละสี่ร้อยสี่บาท จะต้องจ่ายเงินค่าที่พักทั้งหมดกี่บาท จากโจทย์นี้นะครับครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตดีๆนักเรียนจะเห็นว่า ในโจทย์นี้เนี่ย สิ่งที่เราได้มาก็คือสิ่งที่โจทย์นะครับบอกกับเราก็คือ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมสองร้อยสามคน แต่ละคนต้องจ่ายค่าที่พักสี่ร้อยสี่บาท ถ้าเราสังเกตกันดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่า จำนวนกลุ่มนะครับ ในโจทย์ข้อนี้จะหมายถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสองร้อยสามคน และสมาชิกของกลุ่มนะครับหรือก็คือเงินค่าที่พักของแต่ละคนเนี่ย ก็คือสี่ร้อยสี่บาท จากโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับไม่สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์สี่ร้อยสี่คูณสองร้อยสาม ได้นะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับ เมื่อถูกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เนี่ยจะถูกเขียนว่าสองร้อยสามคูณสี่ร้อยสี่เท่ากับจำนวนใด ซึ่งไม่ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ข้างต้นที่กำหนดให้นะครับแสดงว่านี่คือตัวอย่างของการสร้างโจทย์ปัญหาที่ผิดนะครับ ถึงแม้ว่า โจทย์ปัญหาการคูณนะครับ หรือประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณเนี่ยจะทำการสลับที่กันได้ แต่หากว่า นักเรียนเนี่ยสลับที่กันไปแล้วในบางครั้งบางทีนะครับถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกสลับที่มา ก็อาจทำให้ผู้ที่เข้ามาอ่านที่หลังเนี่ย ผู้ที่ไม่รู้ข้อมูลมาก่อนหน้านั้นว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับอาจจะเข้าใจผิดถึงปัญหานั้นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการออกแบบโจทย์ปัญหานั้น นักเรียนก็ควรวิเคราะห์ให้ดีก่อนนะครับถึง สิ่งใดเป็นจำนวนกลุ่มและสิ่งใดเป็นจำนวนสมาชิกของกลุ่มนะครับ ต่อมาเรามาดูประโยคสัญลักษณ์การหารกันบ้างดีกว่า หกพันห้าร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับจำนวนใด จากความรู้ที่เรามีนะครับ ในเรื่องของการหารหรือประโยคสัญลักษณ์การหารเนี่ย เราจะรู้ว่าจำนวนด้านหน้านะครับ หกพันห้าร้อย เนี่ยจะเป็นตัวตั้ง ส่วนตัวหารเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ หรือก็คือตัวด้านหลัง ซึ่งถ้าสมมติว่าจะเป็นการพูดสรุปอย่างง่ายๆของการหารก็คือเราเนี่ยมีอะไรสักอย่างอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วเราต้องการนำมาแบ่งทีละเท่าๆกันนะครับ แบ่งได้จำนวนหนึ่งเนี่ยทีละเท่าๆกัน อย่างอันนี้ก็คือเรามีของอยู่ หกพันห้าร้อย ชิ้น ต้องการแบ่งเป็น ยี่สิบห้ากอง กองละเท่าๆกัน จะแบ่งได้กี่ชิ้น หรืออาจจะหมายถึงเรามีของอยู่ หกพันห้าร้อย ชิ้น ต้องการแบ่งเนี่ยทีละ ยี่สิบห้า ชิ้นเนี่ยจะได้ของทั้งหมดกี่กอง อ่า ก็คือประโยคสัญลักษณ์การหารเนี่ยก็จะหมายถึงการแบ่งทีละเท่าๆกันนะครับ งั้นเรามาลองดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาที่ครูออกแบบกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง อ่า โจทย์ปัญหาข้อแรกครับ ครูเขียนว่า ป้ามีส้มอยู่ หกพันห้าร้อย ผล แบ่งใส่กล่อง ยี่สิบห้า ใบ กล่องละเท่าๆกัน แต่ละกล่องจะมีส้มกี่ผล อันนี้นะครับครูเขียนไว้ชัดเจนมาก ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ย ก็คือจะถามว่าแต่ละกล่องจะมีส้มกี่ผล สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือป้ามีส้มอยู่ หกพันห้าร้อย ผล และอีกอย่างหนึ่งก็คือป้าเนี่ยเอาส้มแบ่งใส่กล่อง ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบห้า ใบ แบ่งไปกล่องละเท่าๆกัน อ่า จากตรงนี้นะครับ เราจะวิเคราะห์ได้ว่าเรามีของอยู่นะครับจำนวนหนึ่งก็คือมีส้มอยู่ หกพันห้าร้อย ผล ต้องการแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ย ก็หรือก็คือแบ่งใส่กล่องเนี่ย ยี่สิบห้า ใบ กล่องละเท่าๆกัน จะได้ว่าในแต่ละกล่องเนี่ยจะมีส้มกี่ผลนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะสามารถสรุปได้เป็น หกพันห้าร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับจำนวนใดได้นั่นเองครับ งั้นมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่า โจทย์ปัญหาอีกข้อของครูก็คือ ในเดือนนี้ครับ ใบบัวช่วยแม่ทำงาน ยี่สิบห้า วัน ได้เงินค่าขนมมาทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาท ถ้าใบบัวได้รับเงินค่าขนมวันละเท่าๆกัน ใบบัวจะได้รับเงินค่าขนมวันละกี่บาท จากข้อนี้เห็นไหมครูเอาตัวเลข ยี่สิบห้า ขึ้นมาก่อนอีกแล้ว แล้วตามด้วย หกพันห้าร้อย อยู่ขึ้นมาทีหลังนะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์โจทย์กันดีๆ เราจะเห็นว่าจากโจทย์เนี่ยจะบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าการทำงานช่วยแม่ทั้งหมด ยี่สิบห้า วันของใบบัวเนี่ยจะมีเงินค่าขนมทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาท ซึ่งโจทย์เนี่ยครับถามว่า ถ้าใบบัวเนี่ย ได้รับเงินค่าขนมวันละเท่าๆกัน ใบบัวจะได้เงินค่าขนมวันละกี่บาท ซึ่ง จำนวนวันที่ทำงานของใบบัวทั้งหมดก็คือ ยี่สิบห้า วันนะครับ หรือโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือถ้าให้พูดสรุปอย่างง่ายนะครับ ก็จะหมายถึงว่า ใบบัวเนี่ย ได้รับเงินค่าขนมทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาท จากการช่วยแม่ทำงาน ยี่สิบห้า วัน ตกลงแล้วใบบัว ทำงานนะครับช่วยแม่เนี่ยได้เงินวันละกี่บาท หรือก็คือ หกพันห้าร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับจำนวนใดนั่นเองครับ จากตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าจะให้ยกตัวอย่างที่ผิดนะครับ ของประโยคสัญลักษณ์การหาร อย่างข้อนี้ถ้าจะให้พูดว่า ยี่สิบห้า หารด้วย หกพันห้าร้อย เท่ากับจำนวนใดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือ เราก็จะเขียนโจทย์ที่จะเป็น กำหนดสิ่งของอยู่ ยี่สิบห้า ชิ้น ต้องการแบ่งเป็น หกพันห้าร้อย กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละ กี่จำนวนนะครับ จากตรงนี้นะครับ อยากจะให้นักเรียน ลองศึกษาดูนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ตาม ทั้งจากโจทย์ปัญหาของการคูณและโจทย์ปัญหาของการหารที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับ ต่อมานะครับ เราลองมาดูเพิ่มเติมกันอีกสักนิดหนึ่งในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณและการหารจากภาพ ทีนี้เนี่ย เรามีเงื่อนไขขึ้นมาเพิ่มเติมก็คือ เราจะต้องมีภาพนะครับ หรือก็หรือก็คือจะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เราเนี่ย ใช้ในการสร้างโจทย์ จากตรงนี้นะครับ นักเรียนก็จะสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหาได้เหมือนเดิม มีเงื่อนไขอย่างเดิมก็คือ การสร้างโจทย์ปัญหานั้นนะครับ จะต้องไม่ผิดแปลกไปจากหลักการทางคณิตศาสตร์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ข้อมูลจากภาพด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการ สร้างโจทย์ปัญหานะครับ จากในรูปภาพนี้นะครับครูมีรูปภาพให้ก็คือ เป็นข้อมูลของสวนสัตว์แห่งหนึ่งครับ มีบอกวันเปิดบริการ มีบอกถึงค่าบัตรเข้าชมนะครับ ว่า ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยจะหนึ่งร้อยบาท ปวสนะครับ หรือ นักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยห้าสิบบาท เด็กเล็กนะครับ หรือปวชเนี่ยยี่สิบบาท ข้าราชการในเครื่องแบบห้าสิบบาท ผู้สูงอายุคนพิการหรือพระสงฆ์นะครับ ก็จะเข้าชมฟรี หรือถ้าหากเป็นชาวต่างชาตินะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นเด็กก็จะเป็นเจ็ดสิบบาท จากตรงนี้นะครับครูจะลองเอาข้อมูลจากภาพของสวนสัตว์เนี้ยที่ครูได้รับมา มาสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ และโจทย์ปัญหาการหาร อย่างละหนึ่งโจทย์ให้นักเรียนดูนะครับ อ่ามาดูที่โจทย์ปัญหาการคูณก่อนเลย ครูสร้างโจทย์ปัญหาการคูณโดยใช้ข้อมูลจากภาพว่าโรงเรียนนะครับพานักเรียนชั้นป .สี่ ไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์นะครับไปกันทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด คน จ่ายค่าบัตรเข้าชมคนละ ยี่สิบ บาท อยากทราบว่าโรงเรียนจ่ายค่าเข้าชมของนักเรียนกี่บาทนะครับ อ่า เราเดานะครับในโจทย์เนี่ยจะเป็นนักเรียนชั้นป .สี่ ซึ่งก็จะเป็นเด็กเล็กนะครับข้อมูลในภาพก็เขียนว่าเด็กเล็กเนี่ย ค่าเข้าชม ยี่สิบ บาท แสดงว่านี่นะครับครูเป็นการเริ่มมีการโยงข้อมูลจากภาพเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาสร้างโจทย์ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า นักเรียนนะครับป .สี่ ที่มาทัศนศึกษาเนี่ยทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด คนเนี่ยจะเป็น จำนวนกลุ่ม และค่าบัตรเข้าชมนะครับต่อนักเรียนหนึ่งคนเนี่ยก็คือ ยี่สิบ บาทหรือก็คือสมาชิกในกลุ่มนะครับแสดงว่า โจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับเมื่อถูกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็จะมีค่าได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็จะมีค่าได้เท่ากับ สองร้อยสิบเจ็ด คูณ ยี่สิบ เท่ากับจำนวนใดนะครับ อ่ะต่อมาเดี๋ยวครูจะออกแบบโจทย์ปัญหาการหารให้เราดู อีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันโดยใช้ข้อมูลจากภาพ โจทย์ปัญหาการหารของครูนะครับก็คือกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับจ่ายเงินค่าบัตรเข้าชมสวนสัตว์ไป สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ข้อมูลจากภาพครับบัตรราคาใบละห้าสิบ บาทเห็นไหมครับว่าเด็กมหาวิทยาลัย นักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ย จะมีค่าเข้าชมห้าสิบ บาท นักศึกษามหาวิทยาลัยกลุ่มนี้นะครับมีกันทั้งหมดกี่คน อ่า จากโจทย์ข้อนี้นะครับก็จะสรุปได้ว่าครูเนี่ย มีของอยู่จำนวนหนึ่งหรือก็คือมีเงินอยู่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นำไปซื้อ บัตรเข้าชมเนี่ยใบละห้าสิบ บาทหรือหมายถึงว่า เอาไปแบ่งนะครับ ไปทีละห้าสิบ บาทห้าสิบ บาทห้าสิบ บาท ครูจะได้บัตรมาทั้งหมดกี่ใบนะครับก็คือหมายถึงจำนวนนักศึกษาเนี่ยจะเข้าชมได้กลุ่มนี้จะมีกี่คน โจทย์ปัญหานี้นะครับก็จะสามารถสรุปได้เป็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ หารด้วยห้าสิบเท่ากับจำนวนใดนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในวันนี้ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะครับ จะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวนักเรียนเอง สร้างโจทย์ปัญหาที่ดีและถูกต้องและไม่ผิดหลักทางการคณิตศาสตร์ได้แน่นอนครับ ถ้านักเรียนนั้นได้ศึกษาคลิปในความรู้นี้แล้ว อ่ะต่อมานะครับครูจะขอสรุปความรู้ในเนื้อหาของการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณและโจทย์ปัญหาการหารกันสักหน่อยดีกว่า โดยนะครับสรุปบทเรียนของเราก็คือ ในการสร้างโจทย์ปัญหานะครับ จากประโยคสัญลักษณ์ หรือการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับสำคัญที่สุด ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ และความสอดคล้องกับจำนวนที่กำหนดให้นะครับ รวมไปถึงการสร้างสรรค์นั้น จะต้องไม่ผิดหลักการทางคณิตศาสตร์นะครับ และการสร้างโจทย์ปัญหานั้นนะครับ จะต้องสร้างให้ครบสมบูรณ์นะครับ คือจะต้องมีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถามในโจทย์ปัญหาด้วยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับ และจะเป็นเนื้อหาสุดท้ายของในบทเรียนที่สามของเราเลยนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ คนไหนนะครับที่ต้องการสอบถามความรู้เพิ่มเติม หรือต้องการสอบถามข้อมูลอะไรนะครับ นักเรียนก็จะสามารถทักแชทไลน์ส่วนตัวนะครับ เข้ามาหาครูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ